จะสอบ IELTS อ่านเองก็ผ่านได้ ถ้ามั่นใจว่ารู้จักข้อสอบมากพอ รู้ใช่ไหม IELTS Listening ข้อมูลเยอะ ฟังไม่ทันเท่ากับจบ IELTS Reading บทความยาวและยาก โจทย์หลายแบบ มีเวลาจำกัด ถ้าไม่มีเทคนิคทำไว คะแนนพังแน่ IELTS Speaking พูดติดขัด พูดวกวน ใช้ grammar ผิด คะแนนร่วง หนำซ้ำ IELTS Writing ไม่มีโครงสร้างงานเขียน เขียนผิด grammar ใช้คำศัพท์ซ้ำๆ ตอบไม่ตรงกับสิ่งที่โจทย์ถาม อย่าหวังว่าจะ up band ได้ ถ้าไม่มั่นใจ อย่าเสี่ยงอ่านเอง กลายเป็นหายนะเวลาเข้าสอบ คอร์สติว IELTS 4 Skills ของ KruJeab รวมทุกเรื่องที่คนสอบ IELTS ห้ามพลาด ทั้ง trick ทำข้อสอบ Listening ที่แม่นยำ วิธีหา keyword ใน passage สำหรับ Reading ติวโครงสร้างงานเขียน Essay พร้อม Patterns ช่วยเพิ่มคะแนน มีการบ้านให้ลองเขียนประเมิน band พร้อม feedback ให้กลับไปแก้ไข พร้อมทั้งติว Speaking ให้แม่น มีคลังคำศัพท์ช่วยให้พูดคล่อง พร้อมตอบได้ทุกคำถาม ไม่ต้องเสียเวลา เสียค่าสอบบานปลาย แถมได้คะแนนอย่างที่หวัง ชัวร์สนใจคอร์ส ทักแชทเลย รู้ทั้งหมดนี้แล้ว แน่ใจนะ ว่าจะไม่ติวกับ KruJeab
Open Durian เย้